ส่องเจ็ดธุรกิจเวียร์เบลล่าก่อนสะบั้นรักทำรายได้มหาศาล ออกมาประกาศข่าวดีกำลังจะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับพระเอกซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศลดสถานะกับเบลล่าราณีแคมเปญเหลือเพียงพี่น้องเท่านั้น และในมุมธุรกิจของทั้งสองรายกันบ้าง พบว่าพระเอกชื่อดังได้ทำธุรกิจหลายอย่าง โดยได้เข้าไปเป็นกรรมการบริษัทที่ยังเปิดกิจการอยู่ หก แห่ง ประกอบด้วย หนึ่ง บริษัทคือคึกจำกัด ทำธุรกิจด้านความบันเทิง นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้รวม ยี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบหก บาท กำไรสุทธิ สิบสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท สอง บริษัท คูลเฮาส์ ผับ แอนด์ รีสอร์ท จำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรายได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท กำไรสุทธิ สามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท สาม บริษัทมักม่วนจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้ สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท กำไรสุทธิ หกล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบสอง บาท สี่ บริษัทรอนนี่แอนด์เวียจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้รวม สามร้อยยี่สิบสาม บาท ขาดทุนสุทธิ หกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบแปด บาท ห้า บริษัทโมโตแพชชั่นจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้รวม ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ขาดทุนสุทธิ สามล้านหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบสอง บาท หก บริษัทโอเพนวิ่งจำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้รวม หนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นแปดสิบแปด บาท ขาดทุนสุทธิ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยหก บาท ส่วนเบลล่ามีชื่อเป็นกรรมการร่วมกับนางปราณีแคมเปญมาราดา ที่บริษัทโบเอล สี่สิบ จำกัด นำส่งงบการเงินล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้รวม สี่สิบเอ็ดล้านสองแสนแปดพันสามร้อยสิบสี่ บาท กำไร สิบห้าล้านหกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท